ที่หมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคมนั้นมีทิดาเศรษฐีชื่อสุชาดาในวัสาวเคยบนบานต่อรุกขเทวดาที่สิงสถิตที่ต้นไทรขอให้มีสามีที่มีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลเท่าเทียมกันและขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชายเมื่อได้สมความปรารถนาแล้วนางจึงได้เตรียมแก้บนด้วยการหุงข้าวมทุป,ปาาุญญาด้วยน้ำนมโค หวายแก่รุกคเทวดาแม่นางสุชาดาแม่นางสุชาดาเกิดอะไรขึ้นเหรอปุญนาถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาอย่างนี้น่ะสงสัยรุกคเทวดาจะมาเตรียมรับเครื่องบนบานของแม่นางอยู่ที่ต้นทรตรงโน้นแน่แล้วข้าเห็นมากับตาพระองค์มีรัศมีออกมารอบตัวดูงดงามจริงๆพวกเจ้าเร่งมือเข้าปุนาเจ้ารีบไปนำถาดทองคำมาใส่ข้ามัทุปายาต เราจะได้รีบนำไปถวายท่านรุกขเทวดาความปรารถนาที่บนบานไว้ได้รับผลสำเร็จแล้วข้าแต่ท่าน ข้าพเจ้าขอถวายข้ามัทุปายาตกับภาชนะทองที่รองใส่มานี้ขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด เราขออธิษฐานว่าถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิยาณขอให้ถาดทองนี้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแต่ถ้าไม่สำเร็จสมประสงค์ก็ขอให้ถาดนี้ลอยล่องไปตามกระแสน้ำเถิด จะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์ตรัสรู้ธรรมไปเมื่อไม่นานนี้ก็กำลังจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเกิดขึ้นอีกพระองค์หนึ่งแล้วสินนะ เราเป็นพรามชื่อว่าโสธิยะเห็นท่านแล้วรู้สึกลืมสายศรัทธาเราขอมอบยาคาแปดกร,รมนี้ให้ท่านขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด ราบใดที่เรายังไม่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณถึงเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีเราจะไม่ลุกไปจากบันลังนี้